เราอยากบอกกับทุกคนว่าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญมีชุดไทยให้เช่าแล้วนะ เฮ้ย แฟนให้ตามใจ ใส่ชุดไทย ที่วัดปากน้ำ นี่แหละ driveme two เหตุเกิดเพราะว่านวตาไวมาก เห็นว่ามีชุดไทยให้เช่าด้วย ที่นี่เลย ร้านอรุณฉายอยู่ด้านขวามือของสามแยกปากทางเข้าวัดนะ มีชุดให้เช่าทั้งชายหญิงเลย จัดชุดไทยฉ่ำๆแล้วลุยจ้า แน่นอนว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยดังมาก อาจจะตั้งแต่ยุคหลวงพ่อสดนู่นเลย จนมายุคพระพุทธธรรมกายเทพมงคลหรือเปล่านะ วัดปากน้ำเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะ ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มบางกอกบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือคลองบางกอกใหญ่ที่ติดกับวัดนี่แหละ คือคลองเนี้ยเคยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยามาก่อนนะอ้อและที่ล่องเรือเนี่ยร้านอรุณฉายเขาบริการนะ วัดแห่งเนี้ย